ใครมา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องมาโนชโกจินะครับผม
โอ้ยเดี๋ยวหมูเขาไม่ได้กินกับข้าวแล้ว
มาดูบรรยากาศ ตอนมืดๆค่ำๆนะครับผม
มีกับข้าวกินแล้ว
ว่า
ทำหมู
ที่บ้านเราเขา ทำอะไรกัน วันนี้ครับผม นะครับบรรยากาศค่ำๆนะครับผม
ตาย
หน้าบ้านก็นั่งกัน นี่นะครับ นี่ อาหารการกินของ
อิงแล้วจะพากินหมดแล้วทุเรียนน่ะ
บ้านนะครับ
ไหมคะคนนี้ไม่ใช่อ้วน
เออ อย่าพากินทุเรียนนะ
บรรยากาศนะครับ ค่ำๆตอนเย็นๆว่าเขาทำอะไรกินกันนะครับผม นี่ของกินนะครับ
เป็นไงไปเปิดน้ำล้างมือตรงนี้
เยอะแยะมากมาย
จะหมายถึงเอา
นี่กระทุเรียนหมดแล้ว ทุเรียนหมดแล้ว
อะไร ตายไปเอาน้ำตรงกระต่ายอะ
คนละภูสองภู บรรยากาศวันนี้ก็ทำอะไรกินนะครับไปดูนะครับในบ้านนะครับผม อันนี้ หลานชาย นะครับ ดูครับ
ไปไหนนะ ตายแล้ว
นี่ก็หลานสาว
เดี๋ยวเอาหมูเข้ามากินหมดแล้ว
ดูวันนี้ก็ทำอะไรกัน
อะไรอีกไม่ต้องมาอัดเลย
ดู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 
ไม่สวยไม่ต้องมาอัดเลย
คนที่อายก็มี
อะไร
<laughs> นี่คนขี้อาย
แฟนปะโนดคะ
อันนี้หลานสาวสุดสวย
สวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้ว
ไม่ต้องลงนะ
ดูบรรยากาศนี่ของกิน ดูครับ
ตายแล้วหมูของมดนะ เหม็น เสียงหมูของมดแหละ
กลับบ้าน เจอกับ พญานาคบ้านเรา
ไปได้ใบมะกรูดให้หน่อย ใบมะกรูด
เดี๋ยวป้าไปเด็ดให้
ตะไคร้มีปะ
แต่ใครแม่งเยอะแยะนะ เนี่ย ข้างเนี่ย
ทำอะไรกิน
หมูจุ่ม
หมูจุ่ม
หมูกระทะหมูกระทะกระทะ
ดังนั้นแม่ครัว
หัวคน
นู่นแม่ครัว นั่งอยู่แล้ว โอเคโอเค บรรยากาศวันนี้ตอนมืดๆ มาดูลูกหลาน
ข้าวเหนียวใส่ด้วยให้มันหมดพอดีข้าวเหนียวนะ
ตัวดื้อ
กันข้าวใส่ด้วยตัว โอ้มีตอนใหญ่ยัดเข้าคำเดียวเลยพอดีถามหาหมูไปไหนหมู
ตอนมืดๆค่ำๆนะครับผม
ปากเหรอ
นี่มาดูกับข้าวบ้านนี้สิ ว่าเขาทำอะไรกิน
พอไม่ได้ก็ วันนี้วันนี้ ลืมนะลืมนะลืมแล้ว ไปนี่ไปนะ
โอ้สับปะรดหมูทอด เยอะแยะเลยวันนี้ ข้าวเหนียว หมูทอดนะครับ อันนี้ บรรยากาศของวันหยุดชิวๆมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย สับปะรดก็มีเด้อ สับปะรด นี่หมูทอด โอ้ยเป็นตาแซ่บครับ แซ่บหลายเลย ทุเรียนเป็นก้อนเลย ตาน่าอยากกินแต่ เนาะ เออดิ โอ้มืดแล้ว ปิดคลิปไว้วันนี้นะครับผมปิดคลิปแล้วครับผม ตอนค่ำๆสวัสดีครับ